ตัดเลขข้อนี้ภายใน 10 วิทำยังไง มาดูกันนะ โอ้โห ข้อนี้ เป็นการคูณหารคูณหารสลับกันไป เคล็ดลับในการตัดเลขข้อนี้นะครับ ถ้าจะต้องตัดให้ง่ายๆนะครับ ก็คือ ดูที่การหารเป็นหลัก การหารมีทั้งหมด 3 จุดด้วยกันนะครับ โอเคนะ งั้นเริ่มต้นจาก1ส่วน3มาคูณกับ2ส่วน4มาคูณกับ เปลี่ยนหารเป็นคูณให้กับเศษเป็นส่วนย้าย3ขึ้นไปย้าย5ลงมานะครับ ก็กลายเป็น3ส่วน5คูณกับ4ส่วน6จากหารเปลี่ยนเป็นคูณกับเศษขึ้นไปนะครับ ก็กลายเป็น5ส่วน7คูณกับ6ส่วน8เปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนจาก9ส่วน7กลายเป็น7ส่วน9นะครับ คูณกับ8ส่วน10ไปนะครับ เฮ้ย จะมีอะไรบางอย่างตัดกันได้นะครับ ก็คืออะไรครับ เห็น3ไหมครับ3นะ3นะ3 4 5 6 7 8ป้าบตัดไปเลยปื๊ดหายเกลี้ยงนะครับงั้นตรงนี้เหลืออะไรครับ ข้างบนจะเหลือ2ข้างล่างจะเหลือ9กับ10คูณกัน แล้วจับเท่ากับใครครับ a ส่วน15นะครับ เอา2ตัดกันอีกทีนะ2อะไรครับ2 5เป็น10ได้1ส่วน9คูณ5 15นี่จากหารย้ายไปคูณซะนะคูณ15ไป นั้น a มีค่าเท่าไหร่ก็เอา5ตัดนะ5 3 15 3ตัดกับ9 3 1เป็น3 3 3เป็น9นั้น a คำตอบคือ1ส่วน3นั่นเอง โอเค